สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเปิ้ลอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาสังเกตภาพกันก่อน ภาพนี้ก็คือเป็นแม่เหล็กนะคะเด็กๆ กำลังดึงดูดวัตถุก็คือโลหะอยู่นะคะ ภาพที่2ก็คือสนามแม่เหล็กค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าวัตถุเหล่านี้จะเห็นว่า ผงตะไบเหล็กกำลังเป็นไงคะ กำลัง ดึงดูดเข้าหาแม่เหล็กนั่นเองค่ะ เรามาเรียนเรื่องแรงแม่เหล็กค่ะเด็กๆ คุณครูมีคำถามนะคะ ช่วยครูตอบหน่อยค่ะ เหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วหรือที่ใช้ทำโครงสร้างบ้าน จัดว่าเป็นแม่เหล็กหรือไม่ เพราะอะไร เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะ มาดูกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกันนะคะว่า เป็นแม่เหล็กหรือไม่นะคะ เรามาเรียนรู้กันก่อนว่าแม่เหล็กคืออะไร แม่เหล็กคือวัตถุชนิดหนึ่งที่มีสมบัติดึงดูดสารแม่เหล็กได้ แม่เหล็กแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ 1. แม่เหล็กธรรมชาติค่ะ หรือเรียกว่าแมกนีไทต์ แหล่งที่พบแร่แม่เหล็กในประเทศไทยได้แก่อะไรคะ จังหวัดลพบุรี นครสวรรค์ เลย ชลบุรี ระยอง กระบี่ และนครศรีธรรมราชค่ะ อย่าลืมนะคะ แม่เหล็กธรรมชาติหรือเรียกว่าแมกนีไทต์ค่ะ ต่อไป 2 แม่เหล็กประดิษฐ์มีรูปร่างหลากหลายรูปแบบนะคะ แม่เหล็กรูปตัวยูค่ะเด็กๆ แม่เหล็กแบบแท่ง แม่เหล็ก รูปวงแหวน แม่เหล็กรูปเกือกม้าค่ะ ต่อไปค่ะ สารแม่เหล็กคือวัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าสารแม่เหล็กเนี่ยน่าจะมีอะไรอยู่บ้าง วัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กได้แก่ โลหะบางชนิด เช่น เหล็ก นิกเกิล และโคบอลต์ ตัวน็อตค่ะ ตัวน็อตก็คือสารแม่เหล็กที่ทำให้เป็นไงคะ แม่เหล็กดึงดูดได้ ตะปู ตะปูก็เป็นสารแม่เหล็ก ที่ทำให้อะไรคะ ทำให้แม่เหล็กดึงดูดได้ คลิปหนีบกระดาษ ลูกกุญแจ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่เรียกว่าสารแม่เหล็กนะคะ เพราะว่าทำให้แม่เหล็กดึงดูดตัวเองได้ แต่ ตัวเองนะคะ ก็คือสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แม่เหล็กค่ะ วัตถุที่ไม่ใช่สารแม่เหล็ก ก็คือวัตถุที่ไม่ทำให้แม่เหล็กดึงดูดได้นะคะ เช่น ไม้ แก้ว ยาง กระดาษ และโลหะบางชนิด ได้แก่ ทองแดง สังกะสี เงิน อลูมิเนียมค่ะ ดูนะคะ นี่คือไม้ค่ะ ไม้ไม่ใช่สารแม่เหล็ก เมื่อเอาแม่เหล็กไปแตะหรือ ไปวางไว้จะไม่เกิดแรงดึงดูดค่ะ ยางค่ะ ยางก็ไม่ใช่สารแม่เหล็กนะคะ พลาสติก พลาสติกก็ไม่ใช่สารแม่เหล็กเหมือนกัน ผ้า แก้ว ต่อไปค่ะ แรงแม่เหล็กค่ะ เด็กๆ มาสังเกตนะคะ แม่เหล็กเนี่ยมีสองขั้ว มีขั้วเหนือ ใช้สัญลักษณ์ N 2 ขั้วใต้ ใช้สัญลักษณ์ S แม่เหล็กจะมีแรงแม่เหล็กอยู่โดยรอบแท่งแม่เหล็ก ซึ่งตำแหน่งปลายแท่งแม่เหล็กจะมีอำนาจแม่เหล็กสูงสุด และจะลดน้อยลงเมื่อเข้ามาตรงกึ่งกลางแม่เหล็ก โดยแรงแม่เหล็กจะวิ่งออกจากขั้วเหนือไปขั้วใต้ อย่าลืมนะคะว่า แรงแม่เหล็กจะวิ่งจากขั้วเหนือไปขั้วใต้ อันนี้คือแรงแม่เหล็กเป็นรูปแท่งนะคะ จะวิ่งจากขั้วเหนือไปขั้วใต้ จะเกิดเรียกว่าสนามแม่เหล็กนั่นเอง ต่อไป แรงแม่เหล็กรูปตัวยู เด็กๆจะสังเกตว่านี่คือขั้วเหนือนะคะ เคลื่อนที่ไปยังขั้วใต้ นะคะ เด็กๆเป็นสนามแม่เหล็กนะคะ จำไว้ให้แม่นว่า ตรงปลายแท่งแม่เหล็กจะมีอำนาจแม่เหล็กสูงสุด นะคะ ตรงปลายจะมีอำนาจสูงสุดเลย และจะลดน้อยลงเมื่อเข้ามาตรงกึ่งกลางแม่เหล็ก ลดน้อยลงกึ่งกลางนะคะ ตรงกึ่งกลาง ต่อไปค่ะ มาสังเกตแรงระหว่างแม่เหล็ก แม่เหล็กแต่ละแท่งจะมีแรงกระทำต่อกัน โดยอาจเกิดแรงดึงดูดหรือแรงผลักกันดังนี้ เมื่อวางแม่เหล็กขั้วต่างกันไว้ใกล้กัน สังเกตว่า ขั้วต่างกันไว้ใกล้กัน จะเกิดแรงดึงดูด นะคะเด็กๆเห็นไหมไม่ว่าจะวางสลับทิศทางไหน ถ้าขั้วต่างกันจะมีแรงดึงดูดกันค่ะ ต่อไปเมื่อวางแม่เหล็กขั้วเหมือนกันไว้ใกล้กัน นั่นไงคะ มันก็จะเกิดอะไรคะ เขาเรียกว่าแรงผลักค่ะ ไปดูอีกภาพหนึ่ง ขั้วต่างกัน ก็คือขั้วใต้ก็จะเกิดแรงผลักกัน เพราะฉะนั้นเราจะดูกันง่ายๆว่าถ้าขั้ว N ขั้วต่างกันจะเกิดแรงดึงดูดกัน ถ้าเกิดขั้วเหมือนกันจะเกิดแรงผลักกันค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เรามาเรียนรู้ประโยชน์ของแม่เหล็กบางส่วนกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยดูรายละเอียดเพิ่มเติม มนุษย์นำประโยชน์จากสมบัติของแม่เหล็กมาประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้ต่างๆ เช่น ใช้แม่เหล็ก ติดที่ประตูตู้เย็น เพื่อทำให้ประตูตู้เย็นปิดสนิท และป้องกันไม่ให้ความเย็นออกจากตู้เย็น ต่อไปค่ะ ติดแผ่นแม่เหล็กไว้ที่ผนังของห้องครัว แล้วนำเครื่องครัวที่เป็นสารแม่เหล็กมาดูดติดกับแม่เหล็ก เพื่อความสะดวกต่อการใช้งาน ต่อไปค่ะ นำแม่เหล็กมาทำของเล่น โดยติดแม่เหล็กไว้ที่ปลายคันเบ็ด เพื่อให้ดึงดูดกับตัวปลาที่มีแผ่นเหล็กติดอยู่ค่ะ ต่อไปค่ะ ใช้แม่เหล็กทำเข็มที่อยู่ในเข็มทิศ เพื่อใช้หาทิศทางค่ะ เรามาเฉลยคำตอบกันดีกว่านะคะ เหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วหรือใช้ทำโครงสร้างบ้านจัดว่าเป็นแม่เหล็กหรือไม่ เพราะอะไร เหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วหรือใช้ทำโครงสร้างบ้านไม่ใช่แม่เหล็กค่ะ แต่เป็นสารแม่เหล็ก เพราะแม่เหล็กสามารถดึงดูดเหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วหรือใช้ทำโครงสร้างบ้านได้ ซึ่งวัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้เราเรียกว่าสารแม่เหล็กค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้ เป็นไงคะ เด็กๆ ได้ความรู้กันบ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดยังไงเด็กๆไม่เข้าใจยังไง ให้ถามครูเปิ้ลได้นะคะ คุณครูเปิ้ลยินดีตอบได้ตลอดเวลาค่ะ วันนี้คุณครูเปิ้ลลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ